สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการแชร์คลิปในกลุ่มนะครับ เพื่อไปโพสต์ข้างนอกกลุ่มนะฮะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เพราะว่านะครับถ้ามีคลิปในกลุ่มแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้นะครับ เวลาเอาไปแชร์มันจะเป็นลิงก์สำหรับคลิปที่วิ่งเข้ามาดูในกลุ่มนะครับ แต่เราต้องการให้นะครับ ใครก็ได้นะครับ สามารถดูได้อิสระไม่ต้องเข้ากลุ่มก็สามารถดูคลิปได้นะครับ มีวิธีการทำยังไงนะครับ สมมุติว่านะครับ อยู่ในกลุ่มครูอยากดังอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ แล้วเราอยากเอาคลิปนี้นะครับมีคนส่งลิงก์เข้ามาในกลุ่มนะครับ เป็นคลิป และเราแค่นะครับคลิกเมาส์ขวานะครับ อันนี้กรณีใช้คอมพิวเตอร์นะครับ คลิกเมาส์ขวาขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะครับ คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่นะครับเฟซของเรานะฮะ แล้วก็มาโพสต์นะครับ ก็คลิกขวาวางธรรมดานะฮะ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ มันก็จะเป็นการโพสต์นะครับลิงก์สำหรับให้ใครก็ได้นะครับ สามารถที่จะดูคลิปนี้โดยไม่ต้องเข้ามาในกลุ่มนะฮะ อันนี้คือการทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นการทำผ่านสมาร์ทโฟนล่ะทำยังไง โอเคนะครับ เราก็แตะเข้ามาใน Facebook ในสมาร์ทโฟนเรานะครับ จากนั้นเข้าไปที่กลุ่มนะครับ เข้าไปที่กลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ แตะเข้าไปที่กลุ่มอย่างเช่นครูอยากดังอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นะครับเลื่อนไปหาคลิปนะครับ เมื่อเจอคลิปแล้วเราก็นะครับ แตะลิงก์หนึ่งครั้งนะครับ เหมือนเราจะเปิดดูนี่แหละนะสังเกตด้านบนจะมี 3 จุดเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็แตะไปที่ 3 จุดนะฮะแล้วก็แตะไปที่คัดลอกลิงก์นะครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่หน้าเฟซของเรานะครับกลับมาที่หน้าเฟซของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เลื่อนไปที่นะครับ เราจะโพสต์ตรงนี้นะครับ คุณคิดอะไรอยู่นะฮะ เราก็แตะแช่ไว้นะฮะแล้วก็วางนะฮะ วางเสร็จนะมันก็จะเป็นลิงก์แหละนะครับ แต่มันอาจจะเป็นลิงก์แบบM เนี่ยหมายถึง mobile ก็คือสมาร์ทโฟนนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือนะครับลบ M ออกนะครับ แล้วพิมพ์ตัว W 3 ตัวนะครับ ลงไปแทนนะครับ 3 ตัวแบบนี้นะครับ แล้วเราก็แตะไปที่โพสต์นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะแชร์ลิงก์นะครับในกลุ่มนะครับ แต่เอาไปโพสต์นอกกลุ่มให้สามารถนะครับ ให้ทุกคนสามารถดูคลิปได้ โดยไม่จำเป็นต้องให้ วิ่งเข้ามาดูในกลุ่มนะครับ โอเคนะครับ